大家好，欢迎到汉语课六年级สวัสดีค่ะเหล่าซือตะวันนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือตะวันในครั้งที่ห้ากับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนเข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนของซือตะวันเองนะคะอ่ะโอเคทีนี้เรื่องนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ今天气温多少度今天ก็คือวันนี้气温ก็คืออุณหภูมิ多少度กี่องศานั่นเองนะคะ วันนี้อุณหภูมิกี่องศาเราก็จะมาดูกันนะคะว่าคำศัพท์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ看图学词语เรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพค่ะคำแรกเหลิงเหลิงตัวนี้แปลว่าหนาว หนาวในที่นี้ประเทศจีนน่ะก็จะแบ่งเป็นหนาวแบบหนาวมีหิมะตกหนาวแบบเย็นสบายนะคะ อันนี้ก็คือเหลิงที่แปลว่าหนาวมีหิมะตกนั่นเองนะคะ ต่อไปเร่อเร่อตัวนี้แปลว่าร้อน มันอากาศมันร้อนมากนะคะ ใช้คำว่าเร่อเร่อต่อไปค่ะคำว่าเหลี่ยงไข่เหลี่ยงไข่เนี่ยเป็นอากาศที่มันเย็นสบายฤดูหนาวเหมือนกันแต่อากาศเย็นสบายนะคะโอเคต่อไปค่ะคำว่าหนวนหัวหนวนหัวตัวนี้แปลว่าอบอุ่นเขากำลังทำอะไรคะเขากำลังอบอุ่นร่างกายใช่ไหมคะอ่าเป็นอากาศหนาวแต่เขากำลังทำการอบอุ่นร่างกายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำว่าเสี่ยเฉียเสี่ยเฉียนักเรียนคะคำว่าเสี่ยแปลว่าตกแปลว่าข้างล่างเฉียตัวนี้แปลว่าหิมะดังนั้นเฉียกับเสี่ยไปอยู่ด้วยกันก็เลยกลายเป็นหิมะมันตกนะคะอ่าเสี่ยเฉียต่อไปตาเหลยตาเหลยก็คือฟ้าร้องฟ้าแลบนั่นเองนะคะอ่าอาการของฟ้าร้องฟ้าแลบก็คือตาเหลยตาเหลยอ่าทีนี้เรารู้คำศัพท์ไปแล้วเรามาดูช่วยอีชั่วฝึกสนทนานะคะมีคุณพ่อแล้วก็มีลูกสาวเขากำลังคุยเรื่องของอุณหภูมิกันอยู่คุณพ่อก็เลยถามว่าคุณพ่อสีเขียวเนี่ยค่ะในกรอบสีเขียวถามว่า今天气温多少度今天ก็คือวันนี้อยู่แล้วนะคะ气温ถามถึงอะไรคะอุณหภูมิ多少แปลว่าเท่าไหร่กี่นั่นเองกี่เท่าไหร่ตู้ตัวนี้แปลว่าองศาดังนั้นคุณพ่อก็เลยถามลูกสาวคนนี้ว่าวันนี้อุณหภูมิกี่องศาอ่า ลูกสาวก็เลยตอบว่าจินเทียนเพราะว่าคุณพ่อถามถึงจินเทียนถูกไหมคะจินเทียนชี่เวินอ่าลอกประโยคนี้มาเลยจินเทียนชี่เวินตามด้วยอะไรคะเขาถามถึงอุณหภูมิเราตอบเป็นตัวเลขนะคะ เออสือปา ตู้อ่าเออสือปาคืออะไรคะเออสองสือสิบ ป้าแปด สองสิบแปดก็คืออะไรคะยี่สิบแปดนั่นเองนะคะในภาษาจีนตู้ก็คืออุณหภูมิเต้าเต้าตัวนี้แปลว่าถึง ถึงเท่าไหร่ล่ะซานสืออู่ซานสามสือสิบอู่ห้า สามสิบห้าตู้สามสิบห้าองศานั่นเองนะคะวันนี้อุณหภูมิเป็นไงคะ ยี่สิบ แปดถึงสามสิบห้าองศานั่นเองนะคะลูกสาวตอบคุณพ่อไป โอเคทีนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองของเราเลยค่ะ เรื่องของเฉียนชี่ชี่เวินตัวฉาตู่ นักเรียนคะก็จะเหมือนเดิมเราซื้อก็จะเป็นคนพูดคำศัพท์นะคะแล้วให้นักเรียนเป็นคนวงกลมว่าได้ยินคำศัพท์คำว่าอะไรจากปากเราชื่อเอ่ยแล้วให้มันไปตรงกับรูปภาพรูปที่นักเรียนจะไปวงกลมนะคะ มีรูปภาพทั้งหมดสามรูปมี A B C โอเคข้อที่หนึ่งคำว่า เร่อ เร่อ จะไปข้อที่สองเลยค่ะ คำว่า หนวนหัว หนวนหัว ต่อไปข้อที่สามค่ะ เสี่ยเฉีย เสี่ยเฉีย ต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้ายค่ะ ตาเหลย ตาเหลย โอเคนะคะทีนี้เราทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองไปแล้วเรามาดูหน้าที่สิบสามค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสามเขาบอกว่าเกินจี้พินยินเฉียนเสียหานจื่อเลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่กำหนดให้นั่นเองเราไปดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสาม แต่ซื้อมีคำศัพท์มาให้เหมือนกันกับอยู่ในแบบฝึกหัดนักเรียนเลยนะคะก็จะมีคำว่าอะไรเชเวิน อ่าเลียงนวลเลิงเร่อตัวเฉาถูกไหมคะเรามาดูค่ะ คำนี้เขาจะให้นักเรียนแค่คำว่าเวินถูกไหมคะ เวิน เวินเราก็ต้องไปหาตัวจีนมาเติมลงเขาให้แค่พินอินมา ตัวจีนของเวินคือตัวไหนคะตัวนี้อ่าดังนั้นให้นักเรียนเอา ตัวจีนมาเติมลงให้มันตรงกับพินอินโดยการที่จะไปหาจากคำศัพท์นั่นเองนะคะที่เราซื้อสอนไปหรือไปหาในคำศัพท์ในแบบเรียนก็ได้นะคะลูกโอเคทีนี้ เข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนเหมือนเดิมเลย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน หรือนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถทัก ไลน์เราซื้อมาได้หรือแอดไลน์เราซื้อมานะคะ แล้วก็ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป งานที่นักเรียนทำเสร็จแล้วหน้า สิบสอง สิบสาม เนี่ย ส่งเข้ามา ในอะไรคะ ในอัลบั้มของวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ 谢谢大家再见ค่ะ。